สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้วิปแหล่งรวมรีวิวรถจักรยานยนต์รถยนต์และข่าวสารยานยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบรถอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้งานในเมือง นั่นก็คือ 2025 Suzuki Access 125 ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์สกูตเตอร์ที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของความประหยัด ความทนทานและดีไซน์ที่เรียบหรูลงตัว Suzuki Access 125 ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่นก่อนหน้าเอาไว้ แต่มีการปรับปรุงหลายอย่างให้ตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหน้า LED ใหม่ที่สว่างและชัดเจนยิ่งขึ้น การออกแบบแฟริงด้านหน้าใหม่ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น และแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ให้ข้อมูลครบครันทั้งมาตรวัดความเร็ว มาตรวัดน้ำมันและไฟเตือนต่างๆ เครื่องยนต์ของ แอคเซส 125 ปี 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด 124 ซีซี 1 สูบ 4 จังหวะพร้อมเทคโนโลยี SEP หรือ Suzuki Eco Performance ที่ให้ความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม โดยสามารถทำอัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยได้สูงถึง 50-55 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งาน ระบบสตาร์ทของรถมีทั้งแบบมือและแบบสตาร์ทเท้า เพิ่มความสะดวกในทุกสถานการณ์ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกพร้อมคอมบิเบรกที่ช่วยให้การเบรกมีความสมดุลและปลอดภัยมากขึ้น ล้อเป็นล้อแม็กขนาด 12 นิ้วด้านหน้าและ 10 นิ้วด้านหลังให้การขับขี่ที่มั่นคงและดูพรีเมียม ถังน้ำมันมีความจุประมาณ 5 ลิตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางระยะสั้นๆ ได้อย่างสบายจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ Suzuki Access 125 ปี 2025 คือเบาะนั่งที่กว้างและนุ่มพร้อมพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้อย่างสบาย รวมถึงมีตะขอแขวนของด้านหน้า และช่องเสียบชาร์จ USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี สำหรับสีสันในปี 2025 Suzuki Access 125 มาพร้อมตัวเลือกใหม่ที่ดูสดใสและมีความทันสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสีแดงเมทัลลิกสีฟ้าน้ำทะเลสีดำด้าน และสีขาวมุกที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยอีกทั้งยังมีรุ่นพิเศษ SE หรือ Special Edition ที่มาพร้อมเบาะสีทูโทนและกราฟิกพิเศษบนตัวรถ ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นไปอีกระดับ ราคาของ Suzuki Access 125 ปี 2025 ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 59,000 บาท และอาจแตกต่างกันเล็กน้อยตามพื้นที่หรือโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์ใช้งานประจำวันที่มีทั้งความประหยัด แข็งแรงและดูดี ใครที่กำลังมองหาสกูตเตอร์สำหรับการใช้งานในเมือง ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์สมรรถนะและราคาจับต้องได้ Suzuki Access 125 ปี 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไทยออโต้วิปไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อยากให้มีเวอร์ชั่นเสียงหรือวิดีโอประกอบไหมครับ